รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนึ่งสมองสองมือ
สวัสดีครับสี่โมงครึ่งนี้กลับมาพบกับหนึ่งสมองสองมือสุดยอดจูเนียร์ฮะท่านผู้ชมครับเรายังอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่อย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยอยากจะพามาดูอะไรที่แบบว่ามันใกล้ชิดกับเรามากที่สุดอาหารอะไรฮะที่คนไทยทานเยอะที่สุดนอกจากส้มตำข้าวเหนียวส้มตำแล้วมันต้องว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ย จะต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ควบคนไทยมาตลอดแต่วันนี้มีคนเขาอาสาบอกว่าจะพาไปดูอะไรสุดยอดสุดยอดนะฮะจะเป็นใครมั้งอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มดดำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องมาร์คน้องมาร์คพาใครมาด้วยลูก
น้องมาร์คพาใครมา
พี่ดิวครับ
พี่ดิวพี่ดิวยังไม่เคยมารายการนี้เลย
ยังไม่เคยครับผมน้องมาร์คมาแล้วเหรอน้องมาร์คมาแล้ว
ไม่ น้องมาร์คมากี่หลายรอบแล้ว
จริงเหรอ
หลายรอบแล้ว
ใช่ครับหลายรอบเลย
เอาอย่างนี้วันนี้พามาดูก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับผมวันนี้จะมาแนะนำร้านเย็นตาโฟชื่อ สมญานามคือเย็นตาโฟโคตรเครื่อง
โคตรละเครื่อง
ถูกต้องพี่
โคตรละเครื่องโคตรเครื่องเนี่ยแหละฮะ
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไง
อยากรู้เดี๋ยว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 พาไปชมเลย
อยากรู้
ว่าจะเป็นยังไง
โอเค โอเคฮะ
ได้ครับนั่งดีกว่า หาที่นั่งดีกว่าพี่
เชิญนั่งปุ๊บครับพี่ดิวก็มุ่งหน้าเข้าครัวทำเมนูพิเศษสำหรับคุณมดดำและน้องมาร์คกันเลยทีเดียวเพราะร้านนี้ครับเขาไม่ธรรมดาครับมีเมนูให้เลือกละลานตาไปหมดสำหรับน้องมาร์คนะครับพี่ดิวเขาจัดเย็นตาโฟโคตรไข่กับเย็นตาโฟโคตรเครื่องไว้ให้ครับแต่สำหรับพี่มดดำนั้น พี่ดิวเขาตั้งใจทำก็คือเย็นตาโฟ ตามใจโอ้โหน้องดิวครับเอาเลยครับจัดโคตรหนักไปเลยครับ
เริ่มจากลวกหมี่ก่อนนะครับ
ได้ครับเอาลงลงช่องนี้
ใส่ไปเลยนะตรงนี้เลย พอป่ะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะทำเย็นตาโฟโคตรตามใจให้พี่มดดำครับผม อันนี้ตามใจไม่ให้ตามใจพี่มดดำนะ ตามใจผม โคตรตามใจนี่ก็คือ เราจะทำให้ลูกค้าที่แบบอยากกินหลายๆอย่าง
ใช่ครับ อันนี้ถ้าทานคนเดียวเอาเป็นชามนู้นก็ได้ครับ
ไปช่องชามนู้นเหรอ อ๋อชาม โคตรตามใจสำหรับพี่มดดำต้องเป็นชามใหญ่ขนาดนี้
ได้ครับ
อันนี้คือเครื่องเย็นตาโฟที่เฮียพลปรุงให้เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะทำน้ำซุปเย็นตาโฟกัน ใส่เข้ามานี้นะครับ อ่า อ่า โหไอ้ชามนี้เข้มข้นมากอะ เพื่อพี่มดดำโดยเฉพาะ
เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ครับกับเมนูเย็นตาโฟโคตรตามใจแต่ว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยน่าจะตามใจคนทำมากกว่าคนชิมนะเนี่ยไปดูกันครับว่างานนี้เนี่ยคุณมดดำของเราจะกินได้หรือไม่
สวัสดีค่ะ
นี่คือ
ต้มยำค่ะอันนี้เย็นตาโฟโคตรเครื่องค่ะอันนี้ต้มยำโคตรไข่ค่ะ
ไหนครับเนี่ย
ต้มยำโคตรไข่ครับ
ค่ะ
พี่พี่สองสองชามนั้นนะอันนั้นของน้องมาร์คอันนั้นของผมอันนี้ของพี่อยู่นี่
อะไรฮะเนี่ย
อันนี้โคตรตามใจครับพี่
อันนี้ตามใจค่ะ
โอ้โห
ตามใจพี่
อันนี้ขายนี่ขายเวลาขายขายอย่างนี้จริงๆเลยเหรอ
ขายอย่างนี้จริงๆค่ะ
ได้
แล้วมี
หมดค่ะเนี่ยกำลังทานอยู่ค่ะด้านใน
จานหนึ่งทานกี่คนนะครับ
อันนี้คือจะทานสองท่านค่ะ
อ๋อ
ก็คือเท่ากับชามใหญ่ชามชามนี้สามชามรวมกัน
เท่ากับสามชามรวมกันเป็นอันนี้
ขอตะเกียบหน่อยดีกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ได้จ้ะ
อันนี้ก็คือเย็นตาโฟ
ขอตะเกียบ
ขอตะเกียบหน่อย
โคตรเครื่อง อันนี้คือเครื่องเครื่องเคียงป่ะ
ใช่ค่ะเครื่องเคียงของเขาค่ะ
อืม
เครื่องเคียงมีอะไรบ้างอ่ะ
หนังปลา
มีหนังปลากับเกี๊ยวค่ะคือชามนี้จะมีปลาด้วยค่ะมีปลา
ใส่
อ๋อเ
มีไข่
อันนี้ใส่ทุกอย่าง
ป็นปลาเป็นปลากระพง
อันนี้จะเป็นปลาดอลลี่ค่ะ
เอาเป็นอ๋อฮะใช้ปลาดอลลี่เลย
ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
โอ้พี่โอ้โห แล้วเวลาเรากินนี่ต้อง กินตักกระบวยอย่างนี้เลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวตักแต่ชามแบ่งเอาอ๋อ
ตักชามแบ่งก็ได้หรือว่าบางบางคนเขาชอบแบบสะใจก็คือทานแบบนี้เลยค่ะ
ทานกระบวย
ทานแบบมีเหรอฮะ
จ้ะเนี่ยค่ะกำลังทานอยู่ด้านหลัง
เขาทานถามจริงมีคนส่วนใหญ่ก็จะทานคนเดียวหมดเหรอ
จ้ะก็จะหมดนะคะ
จริงเหรอพี่แค่ชามที่ผมทานไม่จะจะไม่หมดเลยนะ
ค่ะ
เอาจานแบ่งพี่ว่าจะปลอดภัยกว่ามันใหญ่มาก
เออ ใช่พี่
นะฮะอันนี้
ค่ะ
นี่เลยดีกว่าอ่ะนี่
อืม
แค่จานแบ่งผมก็กินไม่หมดเลย
ค่ะ
น้องมาร์คนั้นอาจจะไม่หมดครับแต่พี่มดดำไม่แน่ครับเพราะในชามนี้หาได้ธรรมดาไก่กาซะที่ไหนครับมีทั้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นลับบี้ลูกชิ้นกุ้งปลาเส้นลูกชิ้นแคบเกี๊ยวปลาหมึกกรอบเห็ดหูหนูขาวและสาหร่ายวากาเมะโรยหน้าด้วยเกี๊ยวทอดกรอบพูนชามโอ้โคตรเหนื่อยส่วนโคตรไข่ทูโทนก็จะมีเพิ่มไข่เป็ดไข่เยี่ยวม้าจ้อปูลูกชิ้นกุ้งปลาเส้นอีกต่างหากนี่กะว่าจะกินอิ่มแค่ถึงเย็นหรือว่าจะให้อิ่มไปถึงปีหน้าเนี่ยฮะ
ถามที่ปกติแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอาจจะใส่ไข่ต้ม
ใช่ค่ะ
ไข่ยางมาตอยบ้างละ ทำไมถึงใส่ไข่
เยี่ยมมา
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยอะมา
ก็ คิดบางทีก็ข้าวต้มยังมีข้าวต้มไข่เยี่ยวม้า
เนาะ
เออ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวไข่เยี่ยวม้าได้บ้าง
อันนี้มีแค่นี้เหรอฮะมีอยู่แค่นี้ตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งพี่อีก
อะไร
อะไรครับ
อันหนึ่งจัดเต็มเพื่อพี่มดดำเลย
จริงเหรอ
จริงเคลียร์พื้นที่ดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าพี่มดดำเห็นจะต้องตกตะลึงและอึ้งทึ่งเสียวมาก
ใหญ่กว่านี้อีก ไหน
พี่ครับมาเลยครับ
มาแล้วค่ะ
เฮ้ย
มาแล้วค่ะ
นี่คือ
อันนี้คือโคตรสะใจครับ
คือ
อันนี้กินได้กี่คนนี่น่ะ
อันนี้หกท่านค่ะหกท่านขึ้น
<laughs> ผมเห็นแล้วผมตอนแรก
เดี๋ยวก่อนนะฮะจะสะใจขนาดไหนเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวกลับมากับหนึ่งสมองสองมือสุดยอดจูเนียร์
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับมาดูกันว่าทำไมเจ้าชามนี้มันถึงใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
เกร็ดคุณหนู รู้หรือไม่ รู้หรือไม่คะว่าเย็นตาโฟจริงๆแล้วเป็นคำเพี้ยนมาจากภาษาจีนที่หมายถึงเต้าหู้บ่มสอดไส้หมูสับ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เลื่องชื่อของชาวจีน ดังนั้นเย็นตาโฟจึงต้องใส่เต้าหู้ลงไปเป็นวัตถุดิบที่สำคัญเลยล่ะค่ะ
หนึ่งสมองสองมือ หนึ่งสมองสองมือ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยหมากฝรั่งเดนทีน
กลับมากับหนึ่งสมองสองมือสุดยอด จริงๆแล้วพี่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวจานใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ที่ภัตตาคาร
อ่า
ใช่
อันนี้ขอโทษนะฮะ อยู่ข้างถนนแอร์ก็ไม่มีเป็นร้านพัดลม
ใช่ ใช่
มันจะมีคนมากินเหรอจานใหญ่ๆอย่างนี้
มีค่ะก็มีมีมาทานทุกวัน
โอ้โหวันหนึ่งตกกี่ชามอะพี่
ค่ะวันหนึ่งก็ชามสองชามแล้วแต่ค่ะ
อ๋อ
เขาทานกันสักกี่คนฮะ
อันนี้จะเป็นหกท่านขึ้น
อืม
อีกหกคน
หกคนขึ้นแต่ว่าลูกค้ามาก็สองท่านก็มีสามท่านก็มี
คือ
วิ่ง
คือเหมือนเหมือนกับว่าเขาสั่งของตัวเองอย่างละชามแล้วสั่งตรงนี้เป็นส่วนกลางแล้วตักกินรวมกันเนี่ยครับ
ใช่ค่ะก็คือจะมีชามแบ่งให้เหมือนกันอันนี้จะมีชามแบ่งมีเครื่องเคียงให้เหมือนกัน
อ๋อ
ใส่อะไรบ้างดีกว่าดิวลองดูซิมันใส่อะไรบ้าง
เออเออเออนี่นี่นี่พี่อันนี้เอ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่มากนี่คือปลาอะไรพี่
อันนี้ปลาแซลมอนค่ะ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน เป็นเย็นตาโฟที่ใส่ปลาแซลมอนครับ โอ้โหนี่ชิ้นโตขนาดนี้เลยฮะ โอ้โห
ปลาแซลมอนแล้วมีอะไรอีกจ้าน่ะรู้สึกหอย
นี่นี่พี่นี่มีหอย
หอยนี่ก็ไม่ใช่
หอย
หอยหอย
หอยไทยหอย
นิวซีแลนด์
ตัวโตด้วย
ไทยป่ะ
หอยนิวซีแลนด์ค่ะ
หอยนิวซีแลนด์
<laughs> เป็นหอยนางรมอยู่อ๋อ
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
มันเป็นผู้นิวซีแลนด์เลยอ่ะ
อืม
พี่ครับ
โอ้โห
แล้วจานนี้ครับถ้าเกิดเด็กๆมากินจะเป็นกี่คนเนี่ย
โอ้เด็กมากินก็คงจะเป็นสิบสิบคนขึ้นมั้งคะขนาดผู้ใหญ่เมื่อวานเมื่อวานมาสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดท่าน
โอ้โห
อิ่มมาดี
มาทานค่ะอิ่มพอดี
นอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกลองหยิบดูสิลูก
มีกุ้งพี่
กุ้งอันนี้โอเคนะ
นี่กุ้งนี่กุ้งมีไข่เยี่ยวมะมีเออมีไข่ทูโทนอีกมีไข่
ไข่มีสองทูโทนอย่างที่เขาบอก
ค่ะ
มีไข่ต้มนะครับผมไข่
ไข่ต้มยำมะตอยนะฮะ
ค่ะ
ไข่ไข่เป็ดใช่ไหมครับ
ค่ะไข่เป็ดค่ะ
เป็นไข่เป็ดอันนี้นี่
ทำไมต้องเป็นไข่เป็ด
ไข่เป็ดมันจะสวยกว่าไข่ไก่
นี่ไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ
มีไข่เยี่ยวม้า
ชามเล็กยังเยอะขนาดนั้นครับชามยักษ์ขนาดนี้ไม่ต้องห่วงครับว่ามีทุกอย่างครบเหมือนเดิมแต่เพิ่มมาแบบให้อึ้งกิมกี่กันไปเลยทีเดียวนั่นก็คือปลากระพงปลาดอลลี่ปลาหมึกสดปลาหมึกกรอบลูกชิ้นกุ้งปลาเส้นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นลับบี้ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นแคะเกี๊ยวปลาเห็ดหูหนูขาวและปิดท้ายด้วยสาหร่ายวากาเมะโอ้ถามจริงๆเหอะจะเยอะไปไหนเนี่ย
ชามละกี่บาทครับเนี่ย
อันนี้แปดร้อยค่ะ อันนี้มีสาหร่ายวากาเมะ
อ่ามีสาหร่ายวากาเมะโอ้และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งที่นี่ทุกชามมีสาหร่ายหมด
อ๋อเหรอฮะ
มีสาหร่ายหมดทุก
ทำไม
มี
ชามพี่
ถึงต้องใส่ไปเอาไปเอาความคิดจากไหนจากทำใส่สาหร่าย
สาหร่าย ก็ เป็นคนที่ชอบทานสาหร่าย
กินสาหร่าย
อ๋อโดยส่วนตัว
<laughs> ก็เลย ใช่ค่ะ
ฮะ
พอดีทางบ้านชอบทานก็เลยเอามาใส่
อื
อ่า
ม
อีกความพิเศษอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือ
ตะเกียบครับ
ผัก
เอ
<laughs> นี่แหละตะเกียบกับกระบวยนั่นแหละพี่
อ ไปหาซื้อมาจากไหนอ่ะ
ตะเกียบใหญ่มาก
อันนี้สั่งสั่งทำมาค่ะ
ก็เกียรติต้องสั่งทำเอา
นะ
ค่ะสั่งให้เขาเหลามาเป็นไม้ไผ่ไผ่
ปกตินะผมจะเห็นตะเกียบแบบนี้ตอนที่ทอดปลาท่องโก
ถูกต้อง
และนี่มาอยู่ในในในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเอ๊ะ
ครับ
ยังไงแต่คีบสะดวกไหมแต่คีบสะดวกมากนะครับ
เคยมีคนคนเดียวกินคนเดียวหมดไหม
แต่เครื่อง
ยังไม่มีใครมาลอง
ผมว่าพี่ดิวกินคนเดียวหมดนะครับ
ไม่มีใครมาลอง
พี่ดิวหมดเหรอพี่ดิวกินเก่งเหรอ
ไม่หมดไม่หมด
มีมีก็มีเต็มที่คือสองท่าน
ว่าแล้ว
สองคนหมดนี่ก็เก่งแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่พี่
นั่งทานประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
โอ
ฮะ
้
เหมือนกินบุฟเฟ่ต์อ่ะ
แต่ที่ดิวเราเจอกันแต่จานใหญ่ๆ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 หมดเลยจานเล็กกว่านี้มีไหม
พูดใช่ มี ชามมีหลายขนาดมีมีหลายขนาดพี่อันนี้ชามแปดร้อย
อ่า
มีมีมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ
มีสามสิบ
สามสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ร้อยเออแปดแปดสิบ
ร้อย แปดสิบ
ร้อย
อืม
สองร้อยสามร้อยแล้วก็มาใหญ่สุดเป็นแปด
แล้วก็แปดร้อย
ที่ร้านนี้เขามีก๋วยเตี๋ยวให้เลือกหลายไซส์หลากหลายขนาดกันละครับเริ่มกันที่ big size อย่างโคตรสะใจเริ่มต้นด้วยราคาแปดร้อยบาทต้มยำสามกษัตริย์นั้นสามร้อยบาทโคตรตามใจหนึ่งร้อยบาทหรือถ้าจะกินแบบชิวๆไม่มากไม่น้อยเกินไปก็ต้องโคตรเครื่องครับห้าสิบบาทกินอิ่มกำลังพอดีพอดีแต่ถ้าอยากจะชิมรสชาติก่อนนั้นก็เอาแค่สามสิบห้าบาทก็ไม่ว่ากันครับ
ถามจริงๆเหรอก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนฮะ
ครับ ก็ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขายตั้งแต่แรกเลย
ขายตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็แสดงว่าต้องขายจานใหญ่ๆอย่างนี้แต่แรกเลยป่ะฮะ
ก็คือขายก็คือธรรมดาก็คือแค่ห้าสิบ
อ๋อ แล้วแล้วเรื่องแล้วทำไมทำไมถึงคิดว่าต้องเป็นจานใหญ่ต้องเป็นขนาดนี้ราคานี้ครับ
เออ ไปเอาความคิดมาจากไหน
พอดีเฮียพลเขาคิด อยากมีอะไรแปลกๆมาเพิ่มที่ร้าน
อืม
ดึงลูกค้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแต่แถวนี้แถวดินแดงแถวห้วยขวาง
เทคนิค
อืมเยอะ
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นร้อยเป็นพัน
จ้าใช
ป่กติผมไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวนะครับพอมากินที่นี่ผมชอบ
ชอบใช่ไหมครับ ก็คืออ๋อปกติเนี่ยตรงนี้เราเดินไปเกือบเกือบทุกเมตรเนี่ยก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ มันมีเยอะ
ก็เลยบอกว่าอยากจะแตกต่างจากคนอื่นเขา
ใช่ค่ะใช่
อืม
ก็เลยทำเป็นจานใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
แล้วมันได้ความตื่นตานะพี่นะผมเข้ามาผมเห็นชามแล้วผมโหนี่พี่ขายก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงปลาบนกลาง
เออ
อย่างที่คนเขาเห็นจานใหญ่ๆแบบนี้แล้วมีคนไม่กล้ากินมีนะครับ
ไม่มีค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาเห็นเครื่องข้างในแล้วมันน่าทาน
เออมันคุ้มนะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
แซลมอนอย่างงี้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อย่างงี้
ต้องบอกว่าเฮียพลเจ้าของสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆครับเพราะไม่อยากที่จะทำอะไรซ้ำกับคนอื่นครับก็เลยทำชามยักษ์ใหญ่มาเพื่อดึงดูดลูกค้าแม่สุดยอด
บางคนก็บอกจานใหญ่ๆมันไม่อร่อยหรอกสู้จานเล็กๆไม่ได้มีไหม
ไม่ไม่มีค่ะ อันนี้จะรสรสชาติเราจะเข้มข้น
อืม
ก็คือชามใหญ่จริง เราก็ต้องเพิ่มขนาดปรุงเข้าไปอีกเท่าตัวหนึ่ง
อืมเครื่องปรุงนี่เครื่องปรุงนี่คือน้ำจิ้ม
ให้มันได้รสชาติ
อ่าน้ำเอาน้ำน้ำเย็นตาโฟ
ค่ะ ก็คือน้ำจิ้ม น้ำเย็นตาโฟน้ำซอส
จะบอกพี่มดดำจะบอกว่าน้ำเย็นตาโฟที่นี่เนี่ยเขามีสูตรเฉพาะด้วยแซ่บมาก
อ๋อเหรอฮะ ทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าติดตามดีกว่าช่วงหน้าจะพาไปเจาะลึกเลย
ครับ
เอาละฮะมันจะแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับหนึ่งสมองสองมือสุดยอดจูเนียร์ฮะ
ครับ
ครับ
ช่วงหน้าต้องติดตามเย็นตาโฟสามสีสามแบบจะแซ่บเวอร์ขนาดไหนต้องติดตามครับ
เกร็ดคุณหนู รู้หรือไม่ รู้หรือไม่คะว่าซอสสีแดงๆในเย็นตาโฟทำมาจากเต้าหู้ยี้ซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกและพริกป่นแล้วนำมาใส่ในเย็นตาโฟจึงทำให้น้ำมีสีแดงแบบนี้ล่ะค่ะ
หนึ่งสมองสองมือ
กลับมากับหนึ่งสมองสอง
ครับ
ครับ
มือสุดยอดจูเนียร์อยากจะบอกว่าโอ้โหนอกจากไซส์รสชาติบอกว่ารสชาติที่นี่ดิวบอกว่ารับรองไม่เหมือนใครเลยเพราะอะไรน้อง
ถูกต้อง เพราะว่าที่นี่มีจะบอกว่าเย็นตาโฟเนี่ยทุกคนจะยึดติดว่าเย็นตาโฟเนี่ยต้องเป็นสีแดงเท่านั้นต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นแต่ว่าที่นี่มีสามสี
ถูก ถูก เย็นตาโฟสามสี
ถูกต้องแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งไปคุยกับพี่เจ้าของร้านมาพี่พี่ผู้ชาย
พี่พล
พี่พลนะครับเขาบอกว่าไม่อยากให้ยึดติดไม่อยากให้ยึดติดว่าเย็นตาโฟต้องเป็นสีชมพูเท่านั้น
เออ
ก็เลยทำมาอีกสองซอสนั่นก็คือนี่สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
หมายถึงเย็นตาโฟเป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลือง
ค่ะ
ใช่นี่นี่ตรงหน้าพี่มดดำตรงนี้เป็นสีเหลืองครับเป็น
อันนี้สีเหลือง
เป็นเย็นตาโฟน้ำซอสสีเหลือง และของผมตรงนี้เป็นสีเขียวนี่ดูนี่
มันต่างกันยังไงแต่ละสีแต่ละสีของ
ของผมก็สีแดงครับมันต่างกัน
อร่อยอร่อยพี่
มันต่างกันตรงสีเหลืองจะใช้ฟักทอง ค่ะใช้ฟักทองปั่น
อ๋อ
แล้วก็สีเขียวจะเป็นใบเตยกับใบบัวบก
อ่า
เอาใบเตยกับใบบัวบก
ใช่
ค่ะ
สีแดงนี่โอเคเรารู้กันอยู่แล้ว
จ้ะใช่เต้าหู้ยี้
ถามจริงๆว่าไปเอาแนวคิดนี้มาจากไหนฮะ
ก็ <coughs> เขาชอบอะไรแปลกใหม่ คุณพลชอบอะไรที่แบบแปลกๆไม่เหมือนใคร
คุณพลที่เคยทำอะไรมาก่อน
คุณพล ก็ที่ร้านค้าขายค่ะ
คือไม่ต้องการจะขายอะไรเหมือนชาวบ้านเขา
ผมเดานะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เมื่อก่อนต้องเคยทำงานครีเอทีฟหรือทำงานวาดรูปหรือทำงานอะไรอย่างนี้มาก่อน
เออ
เพราะว่า
แน่เลยอะ
จริงๆพี่เจออย่างนี้เยอะ
เฮียพลเฮียพลจบมาจบเอ่อด้าน เกี่ยวกับศิลปะ
อ๋อเหมือน
นั่นไงล่ะ นั่น
ทำเองเลย
นี่นี่มันดิวเหมือนกันดิวก็จบด้านนี้มาใช่ไหม
ไงล่ะ ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นผมทำนะจะทำอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องมีความความแปลกหรือความ
ทำเองเลยเหรอครับ
ค่ะทำเองครับ
ความอะไรที่มันมันมันพิเศษกว่านี้พิเศษกว่าคนทั่วไป
โอ้ my god ไม่น่าเชื่อครับว่าเย็นตาโฟที่นี่จะมีซอสให้เลือกถึงสามสีสามแบบด้วยกัน นั่นก็คือซอสแดงครับทำจากเต้าหู้ยี้เหมือนร้านทั่วไปครับ แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือซอสเขียว โอ้ยทำมาจากน้ำเขียวแน่ๆเลย ไม่ใช่ครับทำมาจากใบเตยและก็ใบบัวบกครับ และซอสเหลืองทำมาจากฟักทอง ใครที่ชื่นชอบความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครครับ แนะนำเลยว่าให้รีบๆมาลองของเขาดีจริงๆ
เวลาทำอะไรที่แบบว่าเห็นก็บอกคุณเนี่ยเป็นคนชอบคิดว่าถ้าคนอื่นทำแล้วจะพยายามทำให้ให้ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะ
ที่ร้านนี้จะคิดอย่างนั้น
ก็คือสโลแกนของทางร้านทำทำไมถ้าเหมือนใคร
อ่า
นั่นไง
<laughs>
ทำทำไมถ้าเหมือนใคร
ใช่ค่ะทำทำไมถ้าเหมือนใคร อันนี้คือสโลแกนของเฮียพลเลยทำทำไมถ้าเหมือนใคร
อืม
แล้วอันเนี้ยครับเคยมีคนกินคนเดียวหมด
อันไหนครับมีครับอันนี้สาม
อัน
จาน
อืม
สามร้อยมีค่ะ
นี้สามร้อยน่าจะหมดดูลูก
ขายดีอย่างนี้พี่อนาคตมีสิทธิ์ไหมเปิดสาขาเพิ่ม
ก็กำลังกำลังกำลังคิดอยู่ค่ะกำลังจะ
นี่ นี่ผม
กำลังจะต่อยอดอยู่
ผมอยู่แถวแกรมมี่นะไปเปิดแถวแกรมมี่ดิคนเยอะนะพี่
อ่า
<laughs> กำลังจะต่อยอดอยู่ค่ะกำลังดูทำเลดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นร้านเก๋ไก๋มีไอเดียทีเดียวนะครับสำหรับร้านพลก๋วยเตี๋ยวโบราณแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำซอสเย็นตาโฟหลากหลายสี หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ใหญ่เหมาะกับสโลแกนของร้านที่ว่าทำทำไมถ้าเหมือนไข่เออนั่นน่ะดิเลดี้กาก้าไง
เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับน้องดิวฮะมาร้านนี้เห็นความแตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวเดิมๆยังไงบ้าง
จริงๆเนี่ยตอนแรกที่มามามาเพราะชื่อก่อนเลยมาเพราะชื่อแล้วความใหญ่ของเครื่องอย่างเดียวก่อนเลยนะครับแต่พอมาถึงปุ๊บเนี่ยมีอะไรแปลกกว่านั้นอีกตั้งแต่เครื่องที่ใส่ในชามแล้วมันไม่ธรรมดาเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นเครื่องที่แบบ
อืม
ถ้าเกิดพูดจริงๆแล้วราคามันสูงนะ
ฮะ
ราคามันสูงแต่ในแต่แต่พอมากินในราคาแปดร้อยบาทเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะแล้วพอมาเนี่ยเจอซอสอีกเจออะไรอีกแล้ววันนี้แต่คราวหน้ามาผมสั่งเย็นตาโฟซอสเขียวกินแน่นอน
แน่นอนใช่ไหมจะได้ลองให้ครบเออเป็นพี่พี่ก็ต้องลองให้ครบ
ได้ ได้
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้เราได้มารู้ว่าเออคนก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ค่ะ
ถ้าสมมติคิดเหมือนคนอื่น
ก็ไม่ใช่ร้านคนค่ะไม่ใช่ร้าน
อย่าทำให้
นั่นไง
คน
ขอบพระคุณมากฮะ
<laughs>
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณจริงๆครับ เอาละครับน้องดิวขอบคุณมากที่วันนี้แวะเวียนมาครั้งหน้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาอีกนะครับ
ดียินดีดีใจแล้วก็ขอมา
น้องมาร์ค ครั้งหน้ามาอีกไหมลูก
มาอีก
มาอีกนะฮะอ้าวท่านผู้ชมครับนี่นะฮะเรายังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่กันอยู่คุณผู้
ครับ
ครับ
ชมอยากให้เราไปสุดยอดกันที่ไหนนะฮะบอกมาได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วัน เบรน ทู แฮน นะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปกับแขกรับเชิญตัวจิ๋ว จะพาไปสุดยอดที่ไหนและดาราจะเป็นใครติดตามกันในหนึ่งสมองสองมือสุดยอดจูเนียร์สัปดาห์หน้า
ครับ
วันนี้เราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ